สวัสดีชาว Praew Sound Hub ทุกคนนะคะ EP นี้เราจะพาไปเปิดประวัติเก่าแก่ของ Vladimir Tiara อีกหนึ่งเทียร่าองค์ทรงโปรดของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แถมยังถูกเมาด้วยว่าเป็นเทียร่าแห่งชนวนดราม่าเล็กๆของมหากาพย์สะใภ้หลวง เพราะคาดเดากันว่าเทียร่าองค์นี้แหละค่ะ ที่เมแกนเคยหมายตาใส่ในพิธีเสกสมรส ก่อนอื่นต้องขอเล่าให้ฟังกันก่อนว่า ก่อนที่เราจะได้เห็นควีนแมรี่ไดมอนด์แบนโดเทียร่าปรากฏอยู่บนศีรษะของเมแกนในพิธีเสกสมรสนั้น สื่อต่างประเทศรายงานว่าเกิดดราม่ารอยร้าวเล็กๆในการเลือกเทียร่า เนื่องจากเมแกนต้องการใส่เทียร่ามรกตจาก Royal Collection จนมีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง เพราะเทียร่าองค์ดังกล่าวมาจากรัสเซีย ซึ่งจากสถานการณ์บางอย่างในช่วงนั้น ทางสำนักพระราชวังจึงเห็นว่าไม่เหมาะสมนัก ที่เธอจะใส่เทียร่าองค์นี้ในพิธีเสกสมรส ดราม่าเล็กๆ กลับยิ่งลุกลามบานปลาย เมื่อเจ้าชายแฮร์รี่ทรงออกโรงปกป้องเมแกน ด้วยการรับสั่งกร้าวว่าเมแกนอยากได้อะไร เธอต้องได้ ทำให้สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงต้องลงมาจัดการปัญหานี้ด้วยพระองค์เอง โดยพระราชทานควีนแมรี่ไดมอนด์แบนโดเทียร่าซึ่งเป็นเครื่องประดับจากคอลเลกชันส่วนพระองค์ให้เมแกนยืมใส่ในพิธีเสกสมรสแทน จากน้ำผึ้งหยดเล็กๆนี้ทำให้หลายคนเกิดความสงสัยใคร่รู้ว่าเทียร่ามรกตองค์ที่เมแกนหมายตาใส่ในพิธีเสกสมรสคือองค์ไหนกัน ซึ่งจากเงื่อนงำที่ว่าเทียร่าองค์ดังกล่าวมาจากรัสเซีย ก็ทำให้พอจะคาดเดากันได้ว่าเป็น Vladimir Tiara องค์นี้นี่เองค่ะ สำหรับประวัติของ Vladimir Tiara มีต้นกำเนิดมาจากรัสเซีย เจ้าของเดิมคือแกรนด์ดัชเชสวลาดิเมียร์ พระชายาของแกรนด์ดยุควลาดิเมียร์อเล็กซานโดรวิชแห่งรัสเซีย ซึ่งทรงเป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 2 และทรงเป็นพระอนุชาของจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 3 โดยแกรนด์ดยุควลาดิเมียร์อเล็กซานโดรวิชแห่งรัสเซีย ทรงสั่งให้ court jeweler คาร์ลเอ็ดเวิร์ดโบลิน บริษัททำเครื่องประดับฝีมือดีของรัสเซียที่มาจากสวีเดน ออกแบบและสร้างสรรค์ Vladimir Tiara ขึ้น เพื่อเป็นของขวัญพระราชทานแก่แกรนด์ดัชเชสวลาดิเมียร์ เนื่องในโอกาสวันเสกสมรสในเดือนเมษายนค.ศ. 1874 ตัวเรือนของ Vladimir Tiara ทำจากโลหะ 3 ชนิด คือแพลทินัม ทองคำ และเงิน ดีไซน์เป็นวงรีรูปไข่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต และด้วยวันเสกสมรสอยู่ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ ดีไซน์วงรีรูปไข่ จึงสื่อความหมายถึงไข่อีสเตอร์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ Vladimir Tiara ยังงดงามเลอค่าด้วยจี้ไข่มุกทรงหยดน้ำ ที่ห้อยอยู่ภายในวงรีรูปไข่ประดับเพชร กลายเป็นไข่อีสเตอร์มุกล้อมเพชรจำนวน 15 ใบ โดยจี้ไข่มุกสามารถถอดออกได้ และตัวเรือนเทียร่ายังสามารถปรับขนาดได้ด้วยค่ะ สำหรับความเป็นมาที่ทำให้ Vladimir Tiara ตกอยู่ในการครอบครองของราชวงศ์อังกฤษนั้น เป็นเหตุมาจากการโค่นล้มราชวงศ์โรมานอฟ โดยหลังจากจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซีย ทรงประกาศสละราชสมบัติในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช 1917 แกรนด์ดัชเชสวลาดิเมียร์เจ้าของเทียร่าองค์นี้ก็ทรงได้รับคำแนะนำให้รีบเสด็จย้ายออกจากพระราชวังวลาดิเมียร์ในกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัย โดยก่อนที่พระองค์จะเสด็จย้ายออกไปนั้น ทรงซ่อนเครื่องประดับมูลค่ามากมายมหาศาลเอาไว้ในห้องพระบรรทม ซึ่งแน่นอนว่ามี Vladimir Tiara อยู่ในนั้นด้วย หลังจากแกรนด์ดัชเชสวลาดิเมียร์เสด็จย้ายออกมาจากพระราชวังแล้ว ก็ทรงได้รับความช่วยเหลือจากอัลเบิร์ต เฮนรี่ สตัฟฟอร์ด ทหารสายลับชาวอังกฤษคนสนิท ในการลักลอบนำเครื่องประดับที่ซ่อนเอาไว้ออกมาจากพระราชวังเพื่อคืนแด่พระองค์ ต่อมาในปีคริสตศักราช 1920 แกรนด์ดัชเชสวลาดิเมียร์ทรงสิ้นพระชนม์ที่ฝรั่งเศส Vladimir Tiara จึงตกเป็นของแกรนด์ดัชเชสเอเลนา พระธิดาหนึ่งเดียวของแกรนด์ดัชเชสวลาดิเมียร์ ซึ่งในปีคริสตศักราช 1921 แกรนด์ดัชเชสเอเลนาทรงขายว Vladimir Tiara ต่อให้กับสมเด็จพระราชินีแมรี่ ที่ทรงเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจอร์จที่ 5 แห่งสหราชอาณาจักร Vladimir Tiara ถึงพระหัตถ์ของสมเด็จพระราชินีแมรี่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เป็นอย่างมาก พระองค์จึงรับสั่งให้การาดแอนด์โค บริษัททำเครื่องประดับเก่าแก่ของอังกฤษ ซ่อมเทียร่าองค์นี้ให้กลับมางดงามอีกครั้ง กระทั่งต่อมาในปีคริสตศักราช 1924 สมเด็จพระราชินีแมรี่ทรงมีพระราชประสงค์ดัดแปลง Vladimir Tiara ให้งดงามมากยิ่งขึ้น โดยทรงเปลี่ยนจากจี้ไข่มุกเป็นจี้มรกตแห่งเคมบริดจ์ ซึ่งสามารถถอดออกสลับสับเปลี่ยนกันได้ จากนั้นในปีคริสตศักราช 1953 สมเด็จพระราชินีแมรี่เสด็จสวรรคต Vladimir Tiara จึงตกเป็นของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ตามพระพินัยกรรม ซึ่งจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงโปรดปรานเทียร่าองค์นี้ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะทรงใส่ออกงานสำคัญหลายต่อหลายครั้ง โดยทรงเลือกใช้จี้ไข่มุกและจี้มรกตสลับสับเปลี่ยนกันไปตามความเหมาะสม รวมถึงทรงเคยใส่ Vladimir Tiara แบบที่ปราศจากทั้งจี้ไข่มุกและจี้มรกตด้วย ซึ่งงดงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ครั้งหน้า Praew Sound Hub จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ